ผลเสียของการนอนไม่พอหรือว่านอนหลับไม่ลึกมีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันแรกเลยก็คือผลกระทบต่อในเรื่องของสมองอ่านะ สมองเนี่ย เอ่อ เราก็จะเห็นว่าถ้าเรานอนไม่พอ มันก็จะเบลอนะ เป็นคนที่ขี้ลืม แต่พอนานๆไปนะ นานๆไปหมายความว่าเป็นคนที่นอนน้อยเป็นกิจวัตรแบบเนี้ย นอนไม่พอหรือว่านอนไม่มีคุณภาพหรือตื่นกลางคืนบ่อยๆ เราก็จะสังเกตว่าสมองมันอ้อง นอกจากจะขี้ลืมง่ายขี้ลืมบ่อยแล้วมันก็จะยังแบบมี อารมณ์แปรปรวนอ่ะ ก็คืออารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายวีนเหวี่ยงหรือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเป็นคนขี้หงุดหงิดอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น เอ่อต้องกลับไปแก้ที่ในเรื่องของการนอนด้วยนะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้นะจ๊ะ อันที่สองคือในเรื่องของระบบน้ำตาล การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด รวมไปถึงเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินนะ มันก็จะได้รับผลกระทบจากการที่เรานอนไม่พอนะคะ ระดับน้ำตาลจะขึ้นสูงก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นเบาหวานได้ง่าย ที่สำคัญก่อนเป็นเบาหวานอ้วนก่อนนะ แล้วก็จะเห็นว่าใครที่นอนไม่พอนอนน้อย นอนไม่หลับ สักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าแบบอ้วนง่ายจังเลยน้ำหนักลงยากมากอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่หมอศรินจะให้คำปรึกษาในเรื่องของว่า เอ่อเวลาที่มีคนมาคุยเรื่องของการเอ่อลดน้ำหนักนะ ก็จะเช็คในเรื่องของการนอนเสมอ นะ แล้วก็เจอบ่อยมาก เธอว่า นอนน้อยนะ หรือนอนดึกนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องไปไปจัดการก่อนนะ ไปจัดการเรื่องนี้ไปควบคู่กับในเรื่องของการลดน้ำหนัก โอเคไหม เออ แบบนั้น เอามาถึงข้อที่สาม เรื่องของภูมิคุ้มกันนะ ถ้าใครที่นอนไม่พอ นอนไม่มีคุณภาพ ภูมิคุ้มกันมันก็จะ drop เกิดการอักเสบ อ่ะ เกิดการอักเสบเรื้อรัง เพราะอะไร การนอนไม่หลับมันไม่ใช่แบบว่า นอนไม่หลับหนึ่งคืนแล้วป่วยเลย ไม่ใช่แบบนั้น แต่เวลาที่เรานอนไม่หลับเนี่ยมันมักจะเป็นพฤติกรรม ถูกปะ ต่อ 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 ต่อเนื่องกัน อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เป็นสิว นี่คือสัญญาณของการอักเสบเรื้อรังนะ ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันอักเสบ มันก็จะเกิดเป็นภาวะโรคหลอดเลือดใดๆตามมาทั้งหลาย ถูกไหม อ่า ที่แน่ๆภูมิคุ้มกันที่ drop ก็จะทำให้เราป่วยง่าย จะสังเกตว่าในระยะสั้น ใครที่นอนดึกแบบงานเร่งอะ งานเร่ง เออ เดี๋ยวเจ้านายด่าอะไรอย่างเงี้ยนะ นอนดึกๆ ติดกัน สองสาม คืน เป็นหวัดละนะคะ เออ ก็ต้องหาอาหารเสริมมากินละ อย่างงี้ แต่จริงๆก็คือเธอไปนอนจ้ะ เออ เธอไปนอนปุ๊บ เธอก็จะอาการดีขึ้นทันที มันก็จะสดชื่นทันทีนะ นั้นใครที่เป็นสิวไปนอนนะจ๊ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ที่ตรงจุด ใครที่นอนน้อยก็จะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนแปรปรวน ฮอร์โมนนี่มันก็จะเกี่ยวกับหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศก็อันนึงนะ ฮอร์โมนความเครียดก็อีกอันนึงนะ แต่พูดรวมๆในหัวข้อเดียวกันว่าเป็นเรื่องฮอร์โมนเนาะ งั้นถ้าเป็นอย่างสมมติวัยทองเนี่ย อาการร้อนวูบวาบพวกนี้มันก็จะแบบ ชัดขึ้นมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของฮอร์โมนความเครียดเรื่องของคอร์ติซอลฮอร์โมนอ่ะมันก็จะนอกจากเครียดแล้วก็จะทำให้เราเกิดภาวะแบบพวกซึมเศร้าในคนที่นอนน้อย หรือนอนไม่พอหรือนอนไม่มีคุณภาพ หรือใครที่เป็นอยู่แล้ว อาการพวกนี้ก็จะเป็นหนักหนักมากขึ้น นะ การนอนนะก็ จะเป็นวิธีการฟื้นฟูร่างกายที่ง่ายที่สุดและได้ผลดีมากที่สุดวิธีหนึ่งนะจ๊ะ ข้อห้า มีผลต่อในเรื่องของหัวใจ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของการนอนนะ ก็จะทำให้หัวใจเต้นผิดปกตินะ แล้วก็มีความดันสูงขึ้นได้ โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือหลักๆห้าข้อนะ หลักๆห้าข้อว่าถ้าเกิดเรานอนน้อยนะ ผลเสียของการนอนน้อยหรือนอนหลับไม่สนิทหรือหลับไม่ลึกนะ ต่อให้แปดชั่วโมงแต่ถ้าหลับไม่ลึกไม่เพียงพอเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่หลายออร์แกนหลายอวัยวะนะที่เราคุยกัน อันนี้ยกมาห้า ระบบหลักๆของร่างกายนะคะ อ่ะทีนี้ มีสถิติที่น่าสนใจว่าในคนที่นอนหลับไม่ลึก ตั้งแต่สามคืนขึ้นไปเนี่ยนะ สามถึงห้าคืนติดกันนะ เขาพบว่าความจำมันจะลดลงทันที อันนี้คือผลแบบ ทันทีเลยนะ ความจำลดลงทันที ความเครียดจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้ก็แน่นอนนะเนาะ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า แล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เราอะนอนไม่หลับนะ หรือเอ่อรบกวนเรื่องของการนอนของเราได้นะ อย่างแรกก็คือแสงหน้าจอก่อนเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราแบบหมอศรินก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆเผื่อว่าใครที่แก้ปัญหาตรงจุดไหนได้เธอไปแก้ก่อน ก็คือแสงจากหน้าจอใดๆนะ มันก็จะยับยั้งในเรื่องของการหลั่งเมลาโทนินที่เป็นตัวทำให้ง่วงนะ เพราะฉะนั้นหน้าจอมือถือหน้าจอทีวีก็ควรจะงดนะ ก่อนนอนสักอย่างน้อยๆก็ต้องมี หกสิบ นาทีนะ อ่าความเครียดสะสมก็จะทำให้คอร์ติซอลสูงตอนกลางคืน ก็จะอยู่ดีๆก็จะตื่นขึ้นมาตีสองตีสามแบบนั้นเอ่อสำหรับเมลาโทนินก็จะช่วยได้สำหรับในคนที่มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อขาดเมลาโทนินหรือระดับเมลาโทนินแปรปรวนหรือ jet lag อะไรอย่างเงี้ยเนาะเมลาโทนินที่กินได้ปลอดภัยก็ตั้งแต่หนึ่งขนาดหนึ่งมิลลิกรัมเป็น brain antioxidant เธอก็กินได้ไปเรื่อยๆแหละเนาะ แบบนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกับหมอศรินได้ วันนี้ love you นะคะ ไปก่อน บ๊ายบาย บาย